ครับก็กราบสวัสดี ท่านสื่อมวลชนนะครับรวมไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่ ติดตามการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็ วันนี้มีสองสามเรื่องนะครับที่จะเรียน ท่านสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนครับ เรื่องแรกครับก็เป็นเรื่อง ที่พรรคนะครับมีความยินดีที่จะแจ้งให้ทราบนะครับในเรื่องของสิ่งที่ คนไทยหลายคนจำนวนมากนะครับที่ได้รอเรื่องนี้มาหลายสิบปีนะครับหลายชั่วอายุคนบางท่านรอมาจนไม่ ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้แล้วนะครับ ก็เรียนว่าครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับในเรื่องของการให้สถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะครับโดยประกาศ กระทรวงนะครับฉบับนี้ครับเป็นไปตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับให้ปรับปรุงหลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติ และสถานะบุคคลให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานานนะครับโดยกฎเกณฑ์หลักใหม่นี้นะครับก็จะให้ระยะเวลาดำเนินการการให้สถานะบุคคลลดลงนะครับจากจำนวน วันเดิมนั่นคือ สองร้อยเจ็ดสิบ วันเหลือเพียง ห้า วันเท่านั้นนะครับและก็จะครอบคลุมต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่า ถ้าใครก็ตามที่อพยพมาใหม่นั้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเราจะทำเพื่อคนอพยพใหม่ โดยบุคคลที่จะครอบคลุมนะครับ เป็นบุคคลที่อพยพเข้าประเทศก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับและได้ทำทะเบียนประวัติไว้แล้วนะครับมีทั้งสิ้นประมาณ สามแสนสี่หมื่น กว่าคนนะครับและก็ได้รับสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับและขอแปลงสัญชาติเป็นไทย หากมีถิ่น ที่อยู่นะครับครบห้าปีก็จะเข้าเงื่อนไขนี้นะครับซึ่งนอกจากนี้ก็ยังครอบคลุมถึงบุตรนะครับของกลุ่มนี้ด้วยนะครับรวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบหก คนนะครับ ซึ่งก็เรียนครับว่า นัยสำคัญนี้ก็เกิดขึ้นตามประกาศกระทรวงที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการ ให้สัญชาติกับ พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งอาจจะเป็นชาวเผ่าชาวเขาซึ่งเขาเหล่านี้ไม่เคยได้สัญชาติแล้วก็ไม่เคยได้เข้าถึงระบบการรักษาพยาบาลของประเทศไทยทั้งที่เขานั้นเป็นคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนได้ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับก็เรื่องนี้ตั้งต้นมาตั้งแต่รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงจนถึงท่านนายกท่านปัจจุบันก็คือรัฐบาลของท่านนายกแพทองธารนะครับโดย สิ่งที่น่ายินดีครับว่าในส่วนของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับก็ได้ชื่นชมนะครับการแก้ปัญหาแนวทางการให้สัญชาติของประเทศไทยกับคนกลุ่มนี้นะครับถือว่าเป็นก้าวสำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นการ ให้สัญชาติแก่ผู้ไร้สัญชาติมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโลกนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับ คนที่ได้รับสัญชาติในเร็ววันนี้ด้วยนะครับ ประเด็นที่สองครับที่จะขอเรียนให้กับท่านสื่อมวลชนทราบคือ ในสภานะครับจะเริ่มเปิดสมัยประชุมในวันที่สามกรกฎาคมนะครับ ก็คือวันอาทิตย์หน้านี้นะครับ แล้วก็ทราบจากทางวิปรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยครับว่า ร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรนะครับซึ่งเดิมเป็นกฎหมายฉบับแรกที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภานะครับ ก็จะขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับระยะเวลาที่เลื่อนนั้นประมาณหนึ่งเดือนบวกลบนะครับและขอยืนยันครับว่าการผลักดัน ให้มีสถานบันเทิงครบวงจรนั้นเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยนะครับการที่เลื่อนออกไปนะครับก็เพื่อที่จะ ทำความเข้าใจกับโครงการนี้นะครับรวมทั้งได้รับฟังความคิดความเห็นต่อพี่น้องประชาชนรอบด้านนะครับไม่ใช่เฉพาะพี่น้องประชาชนอย่างเดียวนะครับนักวิชาการสถาบันศึกษาต่างๆนะครับ แล้วก็เรียนว่า เลื่อนออกไปก่อนนะครับอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับ จากการเลื่อนพรบดังกล่าวไปครับมีผลทำให้ร่างกฎหมายที่อยู่ลำดับที่สองในการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรนั่นคือเกี่ยวกับ ร่างกฎหมายเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมประชาชนนะครับก็จะเข้าสู่การพิจารณา ในวาระแรกในวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับซึ่งมีทั้งสิ้นรวมสี่ร่างนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีร่างของพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยนะครับซึ่งพรรคก็หวังว่ากระบวนการทางสภาครับในการออกกฎหมายฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางที่จะทำให้สังคมนั้นกลับมาสมานฉันท์นะครับแล้วก็มาเริ่มต้นเดินหน้าประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อ เรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์สถานการณ์การชุมนุม เมื่อวานนี้นะครับที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินะครับก็ขอเรียนครับว่า ภาพรวมครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยเองท่านนายกรัฐมนตรีเองโดยคณะรัฐมนตรีเองหลายท่านนะครับก็ขอยืนยันครับว่าการชุมนุมนั้น เป็นการแสดงออกเป็นสิทธิตามกฎหมายและไปเป็นการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับท่านสามารถชุมนุมเรียกร้องปราศจากความรุนแรงและปราศจากอาวุธถือว่าชอบด้วยกฎหมายครับแต่ผมขอเรียนครับสิ่งที่พรรคเป็นห่วงก็คือเนื้อหา ของการปลุกระดมการปราศัยของแกนนำบางท่านนะครับที่มีการพูดถึงการปฏิวัติรัฐประหาร ก็เรียนครับว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนั้นไม่อาจจะรับได้นะครับและขอเรียกร้องไปยังพี่น้องประชาชนที่ยังรักในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับว่า ให้ออกมาเรียกร้องครับว่าพวกเรานั้นจะไม่เดินทางไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้วนะครับซึ่งขอเรียนครับว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพี่น้องประชาชน หลายคนนะครับก็มีความเจ็บปวด อย่างประเมินค่าไม่ได้นะครับมีการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากกับการเรียกร้องในเรื่องของการขัดขวางการปฏิวัติรัฐประหารนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนครับว่าทางพรรคนั้น ไม่ เอ่ออาจจะรับได้ในเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ เชิญครับหลายท่านมีคำถามอะไรไหมครับ ส่วนในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับผมเข้าใจว่าหลายท่านก็คงจะติดตามข่าวนะครับก็เรียนว่าตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนสำคัญ นะครับ ก็ทราบได้ว่าทางทำเนียบรัฐบาลเองนะครับได้นำขึ้นทูลเกล้าแล้วเป็นขั้นตอนสำคัญก็อยากให้ทุกท่านรอนะครับว่าจะโปรดเกล้าลงมาวันไหนเป็นขั้นตอนสำคัญเราไม่อาจไปล่วงละเมิดอำนาจของพระองค์ท่านได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านรอติดตามอย่างใกล้ชิดครับว่าจะมีโปรดเกล้าลงมาวันใดนะครับ เชิญครับ มีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
อย่างเรื่องพรบ Entertainment Complex ที่เลื่อนไปก่อนเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับการที่พรรคภูมิใจไทยถอนตัวแล้วก็ออกมาที่จะค้านเรื่องนี้อย่างเต็มตัวไหมคะ
ไม่ละครับผมผมเรียนว่าเอ่อจริงๆผมได้มีการพูดคุยกับสสพรรคภูมิใจไทยหลายท่านนะครับแน่นอนครับบางท่านเห็นด้วยบางท่านไม่เห็นด้วยเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าก็ผมเชื่อว่าถ้าถ้าพรรคเขาออกไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเขาไม่เห็นด้วยได้เป็นสิทธิ์ของพรรคเขานะครับเพียงแต่ว่าการที่เราเลื่อนออกไปเนี่ยครับเพื่อที่จะรับฟังข้อมูลให้รอบด้านจริงๆเนื่องจากว่าครั้งแรกที่เราเลื่อนออกไป แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่า มีข้อมูล สำคัญบางประเด็นที่เราต้องไปนั่งถกกันก่อนนะครับว่ากฎหมายนี้จะ เอ่อเรียกว่าจะครอบคลุมแล้วก็ปลอดภัยรอบคอบในเรื่องของการแก้เรื่องเกี่ยวกับพนันของคนไทยควรจะให้คนไทยเข้าได้หรือไม่มีการ กังวลในเรื่องของการฟอกเงิน นะครับเราก็ได้ประสานกับทางปปงนะครับให้มาช่วยดูตรงนี้ว่าให้รอบคอบมากขึ้นว่ากฎหมายเนี่ยครับจะป้องกันเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงินได้อย่างไรนะครับแล้วก็ป้องกันในเรื่องของการที่คนไทยจะติดพนันหรือไม่นะครับเราก็ได้ไปถอดบทเรียนมาจากนานาประเทศที่เขาทำเอ่อ entertainment complex ที่มี การพนันอยู่ในนั้นด้วยนะครับอย่างประเทศที่เราไปศึกษาตอนนี้เห็นทราบว่าไปขอต้นแบบทั้งของเมืองมาเก๊าของประเทศจีนทั้งของ สิงคโปร์นะครับแล้วก็ทั้งของประเทศในเอเชียบางประเทศนะครับนำข้อมูลเหล่านี้มาแล้วดูซิว่า หลายประเทศเหล่านี้เขามีวิธีป้องกันการฟอกเงินอย่างไรแล้วมีวิธีป้องกันไม่ให้ประชาชนของเขานั้นติดการพนันอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นอาจต้องใช้เวลาตรงนี้หน่อยนะครับ เชิญครับ
ล่าสุดมันมีข่าวว่าสสอีสานนะคะเขารู้สึกไม่พอใจกับกฎที่ผ่านมา แล้วก็มีการเรียกร้องในส่วนของเก้าอี้รองประธานสภาคนที่สองนะถ้าสมมติว่าจะมีการเลือกควรจะต้องเป็นของสสภาคอีสานนะคะ
ต้องมีการพูดคุยกันครับผมเรียนว่าการปรับคณะรัฐมนตรีทุกครั้งและทุกพรรคนะครับ มีแรงกระเพื่อมหมดนะครับเพราะว่าแน่นอนมีคนที่อยากเข้าไปทำงานอาสาเข้าไปทำงานตรงนั้นเป็นเรื่องปกติครับแต่เรียนว่าทางพรรคเองเดี๋ยววันพุธนี้จะมีการประชุมกันนะครับเพราะว่าเราเปิดสมัยปกติเราจะประชุมอังคารคราวนี้เราจะเราจะประชุมกันวันพุธที่สองเพราะว่าเราเปิดสภาวันที่สามนะครับก็จะมีการพูดคุยในเรื่องของ ขั้นตอนหลายๆอย่างนะครับและเราทราบดีครับว่าเห็นเห็นทางท่านเห็นทางท่านประธานแจ้งว่าจะมีการ เลือกประธานท่านใหม่เอ่อรองประธานท่านใหม่เนี่ยน่าจะก่อนวันที่สิบห้านะครับก็คิดว่าอาจจะมีการเลือกเร็วๆนี้ส่วนในเรื่องว่าพรรคจะส่งใครหรือไม่จะเป็นตัวแทนของภาคอี